ถ้าเขาเข้าใจหนูผิดนะครับ แล้วหนูก็อธิบายไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ตอบนะครับ ไม่ทักมานะครับเราควรเงียบหรือควรทำ no contact ดีไหม คือจริงๆกฎของความสัมพันธ์มันมี 3 ข้อจริงๆแล้วห้ามพลาด 1 ครับ ใครแคร์มากกว่า เท่ากับคนนั้นแพ้ครับ 2 ครับ ใครง้อก่อน เท่ากับคนนั้นแพ้ครับ 3 ครับ ใครไล่ตามคนนั้นแพ้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคืออะไรครับ 1 ครับ หยุดอธิบายครับนะเขาเข้าใจผิดเราค่ะหยุดอธิบายครับ เมื่อคุณบอกไปแล้ว แต่เขายังไม่ฟังคุณต้องหยุดอธิบาย 2 ครับ จงกลับมาอยู่ในทางเดินของเราเอง หมายความว่าคุณจะมีเสน่ห์มากที่สุด เมื่อคุณกลับมาใช้ชีวิตของตัวเอง 3 ครับ คุณต้องกลับมาแกะปมในใจของแฟนครับ เรื่องนี้จะอยู่ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า คนเราเนี่ยมันอยากได้คู่ชีวิต เอาไว้ตอบสนองซึ่งความขาดความรู้สึกว่าถูกเติมเต็ม การแกะปมของแฟนเก่า คุณก็ต้องกลับมาดูครับว่าแฟนเก่าของคุณมีบุคลิกแบบไหนในการแก้ครับ 1 ครับ ประเภทลุยครับ หรือ 2 ครับ เป็นพวกที่ต้องการการยอมรับครับ 3 ครับ พวกที่ชอบทำอะไรแบบละเอียดครับ 4 ครับ พวกที่ขี้เกรงใจครับ แฟนเก่าของคุณมีบุคลิกแบบไหน คุณจะต้องกลับมาโชว์บุคลิกของตัวเองครับ ให้ตรงกับปมของเขาครับ เรื่องนี้นะครับต้องไปทวนในสั่งจิตแฟนเก่าครับ 5 ครับ ถ้าเขาทักมาคุณต้องห้ามตอบครับ แต่เปิดอ่านได้นะครับ บางคนอยากรู้ไงนะครับ อ่านได้ครับแต่ห้ามตอบ เพราะจะกระตุ้นให้ฝ่ายรู้สึกว่าแพ้ มันรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม มันรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป มันรู้สึกว่าคุณน่าค้นหาครับ แล้วนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะอยากไล่ล่าคุณใหม่อีกครั้งครับ จริงๆ เรื่องนี้คุณจะต้องไปทบทวนครับ ในคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ กับคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าครับนะครับ อันนี้ต้องไปเรียนแพ็คคู่นี้ครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6 เล่มครับ เล่มที่ 1 อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4 อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5 อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6 อีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ